วัน
วัน
ใครอ่ะโดเองเหรอ
วันนี้หมู่บ้านเรามีคนผีเข้าด้วยเราอยากเห็นเปล่า ตามเรามาสิ
อีฟเป็นไรอีฟ อีฟเป็นไร
โดโดอีเป็นอะไร
มีคนบอกว่าอีผีเข้า
โห น่ากลัวจัง
ฉันว่านะ ผีปอบแน่ๆ จริงเหรอ
โอ๊ยอะไรเนี่ย มีแต่หญ้ารกไปหมดเลย เราจะไปหาซ่อนกุ้งซ่อนปลาที่ไหนกันน่ะ โอ๊ยร้อนร้อนร้อน
เธอนี่ก็บ่นจัง
ก็บ่นนะสิเพราะฉันร้อนไง
ก็ทน
โอ๊ยร้อนก็ร้อนเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ปลามาให้เต็มถังเลยวันนี้ มันไปเหอะที่ต่างหากที่จะได้ปลาเยอะกว่าพวกเธอ
คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ต่างหากทุกคนหยุด ฉันว่านะ พวกเราไม่ควรมาเถียงกันนะ ฉันว่านะ พวกเรามาแข่งหาปลากันดีกว่าไหม
ได้
วันเนี้ยเป็นอะไรนะปลาก็ไม่ได้สักตัวไม่มีอะไรเลย มีแต่แมงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด จะกินได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เรากลับกันเถอะบรรยากาศก็น่าวังเวงแล้วเนี่ย
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปไปเถอะ
เธอ เราขอยืมถังน้ำได้ไหม ได้ไหม เราจะคืนให้ตอนเย็น อะไรกัน ขอถังเดียวให้ตั้ง3 ถังเฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นเราคืนให้นะ
เจอเรื่องที่น่ากลัวด้วยแหละ
ฮะ เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เราเจออีฟเดินมาหาพวกเราเมื่อวานนี้อย่างน่ากลัวมากเลยเราว่านะที่ปลาหายไปตามลำน้ำอ่ะต้องเป็นเพราะอีฟแน่เลย
ใช่ใช่น่ากลัวมากเลยเดินมาขอถังน้ำพวกเราด้วย
ฮะ แล้วพวกเธอทำยังไงล่ะ
แล้วพวกเราจะอยู่ทำไมล่ะ พวกเราก็ทิ้งถังน้ำแล้วก็วิ่งเลยสิ
เอาอย่างนี้สิ เรามีเรื่องสนุกสนุกให้พวกเธอทำด้วย
อะไรอ่ะ
พวกเธออยากรู้ไหมว่าอีฟเป็นปอบจริงเปล่า
อยากรู้สิ
งั้นเราต้องตามไปดู
ไปพวกเรากลับกันเถอะ
ไป
ไป
นั่นไงฉันว่าอีจะต้องเป็นปอบแน่ๆเลย
อีฟคงจะต้องจับปลาดิบกินอยู่แน่
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราจะทำยังไงล่ะ
ๆเราไปบอกผู้ใหญ่บ้านดีไหม
อย่าพูดเสียงดังสิ เดี๋ยวอีฟได้ยินก็จับเรากินหมดหรอก
วันนี้น่ะ เราต้องรู้ให้ได้ว่าอีฟเป็นปอบจริงหรือไม่ วันนี้เธอเสร็จพวกเราแน่อีฟ
ไปนะไปนะ จับเราทำไม
เดี๋ยวก่อน บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดอีฟไปเอง
ทำไมล่ะก็เธอบอกว่าอีฟเป็นปอบเองไม่ใช่หรือไง
นี่ดูสิ ขอบใจมากนะอีฟที่เธอช่วยอนุรักษ์แม่น้ำของเรา
ก็เราอ่ะอยากให้แม่น้ำเลยของเราสะอาดไงล่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเก็บขยะตามแม่น้ำเลยมาตลอดเลยเหรอ
ใช่ ฉันยังเก็บขยะที่พวกเธอทิ้งแล้วก็เก็บขยะในแม่น้ำเลยด้วยแหละ มันเน่าเสียมากเลย ทำให้ปลาตายเยอะแยะ ฉันก็เลยปลูกหญ้าแฝกกับต้นไม้ไงล่ะ
งั้นพวกเราขอโทษเธอด้วยนะ ที่พวกเราสงสัยเธอมาโดยตลอด
เอาถ้างั้นพวกเราก็จะมาช่วยเธอเก็บขยะนะ
ได้สิเพื่อนๆ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ
หากสิ่งแวดล้อมของเราพังหรือไม่ดี ชีวิตเราก็ไม่ดีไปด้วย ดังความตอนหนึ่งของพระบรมราโชวาทว่าธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศมิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดี นี่ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ